เมื่อก่อนก็จะมีแบบว่า เอ้ย ล้างน้ำเปล่า ผิวดูดี ผิวดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย ผิดนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทากันแดดอย่างเงี้ย กันแดดเขาจะเป็น base oil พวกแบบอายแชโดว์เอยพวกแบบ blush on เอยเขาจะเป็น base oil หมดเลย แล้วทีเนี้ย base oil อ่ะ ข้อดีของมันก็ทำให้มันยึดเกาะติดผิวได้ดีมากนะคะ แล้วและ oil ประเด็นคือ oil เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะล้างน้ำเปล่าออกได้หมดนะคะ มันก็จะยังยึดเกาะติดที่ผิว ฉะนั้นเราต้องใช้ cleanser cleansing ด้วยนะคะ ในการล้างหน้าทุกครั้ง อย่าล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ที่บอกว่าน้ำเปล่าทำให้แบบผิวสุขภาพดีอันนี้คือผิดมหันต์เลยนะคะ และอีฟก็จะบอกว่าอย่างกันแดดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณภาพดีๆเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ผิวอุดตันนะคะ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะของ EVES อย่างเงี้ยหรือของแบบแบรนด์แบรนด์ที่ดูเป็น counter brand ดูแบบกันแดดขายตามห้างดูดีๆหน่อยอะไรเงี้ยมันจะไม่มีกันแดดตัวไหนค่ะ ที่จะทำให้ผิวอุดตันได้นะคะ ที่มันจะอุดตันซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นเพราะว่าเราล้างหน้าไม่สะอาด กันแดดเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการเกาะติดยึดผิวได้ดีมาก แล้วเวลาเราล้างหน้าไม่สะอาด ก็จะกลายเป็นอุดตัน ก็จะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยกันแดดตัวนี้มันอุดตันว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือเราล้างหน้าไม่สะอาดละเอาเป็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละกัน มันทำให้น้ำมันนะเนาะมันไปเกาะติดที่ผิวได้ดีอยู่แล้ว แล้วเวลาเราล้างหน้าไม่ดีพอ clean หน้าไม่ดีพอเนี้ยค่ะ มันจะทำให้ผิวเราเกิดการอุดตันได้ พออุดตันปุ๊บน้ำมันมันก็ก็จะมีไขมันอยู่ใต้ผิวใช่ไหมคะ พอแบคทีวันไหนที่เราไปเจอแบคทีเรียเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นการเกิดสิวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แบบเฮ้ยทำไมกันแดดตัวนู้นอุดตันกันแดดตัวนี้อุดตันเออก็คือจะบอกว่ามันก็ไม่ได้อุดตันไปซะทีเดียวไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเออกันแดดตัวนี้อุดตันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยนะคะ cleansing คือจำเป็นมากๆ พยายามใช้ cleansing ด้วยนะคะ